สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็น Extra Lesson นะครับ การหาน้ำหนักที่กระทำต่อโครงสร้างคานนะครับ โดยผมนะครับอาจารย์เล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับอ่าก็คือ Extra Lesson นะครับ การหาน้ำหนักที่กระทำต่อโครงสร้างคานนะครับ การออกแบบคานเนี่ยนะผมได้สอนไปแล้วนะครับในคอร์สนะครับ คานครับมีทั้ง Simple Beam แล้วก็คานต่อเนื่องนะครับ ก็คิดเหมือนกันนะครับก็คือแรงที่กระทำนะครับต่อคาน ก็คือหนึ่งก็จะเป็นตัวคานเองนะครับ ตัวเขาเองนะครับหรือ self weight นั่นเองที่กระทำต่อต่อคานเองนะครับสองก็คือตัวพื้นนะครับที่กระทำที่อยู่บนคานนั่นเองนะต้องถ่ายน้ำหนักสู่คานนะครับ แล้วก็ live load ของพื้น live load นะครับ live load แอล แอล นะครับ live load ที่กำที่บ้านพักอาศัยกฎหมายกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับต่อตารางเมตรนะครับโอเค และ point load point load ในที่นี้ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็จะเป็นตัวคานย่อยนะครับ หรือคานรอง หรือจะเรียกว่าบางทีเราก็เรียกว่าคานย่อยคานรอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวก simple beam นะครับ ที่มาถ่ายน้ำหนักสู่คานหลักนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น point load ของเรานะครับ แล้วเราจะคิดน้ำหนักพวกนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ ก็คือการคิดน้ำหนัก ก็จะถ่ายจากพื้นสู่เสาเออสู่คาน คานถ่ายสู่เสา เสาสู่ฐานรากนั่นเองครับ นี่นะฮะ ก็ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนนะครับ ผมได้แนะนำแล้วนะครับ ว่าวิธีการเขียนตัวตำแหน่งของโครงสร้างเช่นเสาและคานนะครับ จากแบบสถาปัตย์เพื่อที่จะนำมาคิดนะครับนำมาคิดในการคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณพื้นนะครับ การคำนวณคานนะครับ พอได้เสร็จแล้วก็ต้องเอาพื้นที่ทั้งหมดนี้มาคิดพื้นที่รับแรงของเสาและฐานรากนั่นเองนะครับ ก็เป็นโครงสร้าง step สอง step สามนะครับ step หนึ่งก็จะเป็นพวกโครงโครงหลังคาบันไดแล้วก็พื้นนะครับ พอได้พวกนี้เสร็จก็จะเอามาคิด step สองก็จะเป็นพวกคานทั้งหมดนะครับ step สองนะครับ และ step สามก็คือพวกเสาและฐานรากนั่นเองนะครับ เราจะคิดไล่อย่างนี้ไปนะฮะ และคิดฐานรากเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็นี้นะฮะ เราจะจะเห็นว่าผมจะใส่เบอร์พื้นเอาไว้นี้นะครับ เยอะทีเดียวเชียวเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเรานะครับ ที่เรียน RC design นี่นะฮะ ได้มีตัวอย่างนะครับ ตัว Excel ที่จะใช้ในการคำนวณพื้นมากนะครับ หลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะได้แสดงให้เห็นทุกตัวนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่ดึงตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นตัว เขาเรียกอะไร ตัวอ้างอิงนะครับ ทุกทุกตัวนะครับ มีตัว มีการคำนวณของตัวเองนะครับ แต่ว่าพอเราได้หน้าตัดมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาหน้าตัดปริมาณเหล็กที่ใช้นะครับ มาอ้างอิงแต่ละเบอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อการสอนนะครับ ก็เลยคิดเยอะคิดละเอียดหน่อย แต่ถ้าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องละเอียดขนาดนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วมีอะไรในนี้บ้างนะครับ นี่นะฮะที่เห็นเส้นปะเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีเขียนระยะ เช่น ตรงนี้นะครับเมตรสามสิบห้าบ้าง ตรงนี้เป็น อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดสามห้า บ้างอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อะไรพวกนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า พวกนี้คืออะไรนะครับ ก็คือ ระยะครึ่งหนึ่งของสามเมตรห้าสิบนั่นเองนะครับ โอเค แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบทเรียนของ การหาน้ำหนักที่กระทำต่อโครงสร้างคานนะครับ เป็น Extra Lesson เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือพื้นที่รับแรงของตัวคานนั่นเองนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ บี สอง อ่า เมื่อกี้ผมอัดรอบหนึ่งแล้วผมเลยจำได้ เพราะผม นี่นะครับ บี สอง นะครับ บี สอง ของเรานะครับ นี่นะครับ บี สอง นะครับ น้ำหนักที่กระทำต่อ บี สอง นะครับ ฝั่งซ้ายพื้นด้านหนึ่งกับพื้นด้านสองนะครับ ตรงนี้นะฮะ สองเมตรยี่สิบนั่นเอง ก็แบ่งแบ่งครึ่งมานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ นี่ก็ตัดมาทุกๆหนึ่งเมตรนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุด หนึ่ง ตารางเมตรไปนะครับ อืม พื้นที่รับแรง หนึ่งจุดหนึ่ง ตารางเมตรต่อ ต่อเมตรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ตารางเมตรต่อเมตรนะครับ พื้นที่รับแรงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โครงสร้างเราถ้าเป็นยูนิฟอร์มเราจะเป็นกิโลกรัมต่อเมตรนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็ คาน บี สอง เรานะครับ จะมีตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร แล้วก็ตรงนี้ ด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง เมตรเจ็ดสิบ ด้านนี้ สองเมตรแปดสิบ นะครับ อ่า ตรงนี้เราจะใช้ด้านหน้าแคบนะครับ คือ สองเมตรเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ ในการแบ่ง ครึ่งหนึ่งของ สองเมตรเจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ นี่ผมเขียนไว้ให้แล้วนะครับ นี่ก็ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสามห้า รวมกันได้เมตรเจ็ดสิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้เราไม่ได้เอามาคิดนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านนี้ก็แบ่งครึ่งๆไปเลยนะครับ ถ้าเราคิดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราคิดด้านนี้เราใช้ หนึ่งจุดสามห้า ตรงนี้เป็นพื้นที่รับแรงนั่นเองนะครับ ของคาน บี สอง อ่ะ นี่ครับคาน บี สอง ก็หน้าตา Excel ที่ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นหน้าตาคุ้นๆเดิมๆนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย คุณสมบัติของวัสดุที่เราใช้นะครับ พวกเหล็กเส้นและคอนกรีตนะครับ ตามกฎหมายไปนะครับ ก็คิดค่า เอ็ม ซี อะไรไปนะฮะตามนี้ไปเลยนะครับคิดค่า depth นะครับแล้วก็ depth ตามค่า moment max ไปนะครับโอเค ค่า บี ดี นะครับที่เรา เอามาคิดก็คือสอง ยี่สิบเซนคูณสี่สิบเซนนะครับ span ก็คือสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ coupling สามเซนนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะที่เราจะดูกันหลักๆคือตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะฮะในในในการคิดหาน้ำหนักที่กระทำต่อโครงสร้างคานนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ที่จะเอามาคูณเอามาคูณกับ ตัวความหนาพื้นนะครับ น้ำหนักของพื้นนะครับแล้วก็ live load นะครับที่ ที่กระทำนะครับต่อพื้นแล้วก็กระทำต่อมาถึงคานด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อกระทำต่อพื้นกระทำต่อคานก็กระทำต่อเสาเสาต่อฐานรากนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ พื้นที่รับแรงของคานหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งแล้วก็ หนึ่งจุดสามห้า อย่างที่เราดูเมื่อกี้นะครับผมย้อนกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่งนี่นะฮะ นี่นะพื้นที่รับแรงของเราด้านนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับด้านนี้ หนึ่งจุดสามห้า นะครับกระทำต่อ บี สอง นะครับ ตรงไปตรงมานะฮะโอเคมาดูต่อนะครับ ก็ พอเราคิดเพื่อที่จะหา uniform load ตัวนี้นะครับตรงนี้มีน่าจะมีแค่ uniform load ไม่มี point load นะครับ ก็หน้าตัด ยี่สิบคูณสี่สิบ ก็ได้พื้นขนาดน้ำหนักของ self weight มานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นผนังนะครับ สูงสองเมตรเจ็ดสิบนะครับตรงนี้ความหนาพื้นนะครับด้านหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ นี้สองก็คือตรงนี้นะครับสองก็คือตรง หนึ่งจุดสามห้า นี้นะฮะ ดูยังไงนี่นะครับจะไปคูณตรงนี้นะครับ นี่ใช่ไหมฮะ นี่ บวก ตัวตกแต่งพื้นไปด้วยแล้วนะครับห้าสิบกิโลกรัมนะครับ นี่ก็ live load นะครับ เราคูณพื้นที่เยอะๆไปเลยเห็นไหมฮะคราวนี้ load ที่เราได้มาก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลกรัมต่อเมตรโอ้นี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ด ตันต่อเมตรเลยนะครับก็ใช้ได้เลยนะฮะ ที่กระทำต่อคานนี้ใช่ไหมครับ รวมตัวเขาเองด้วยนะฮะ point load ไม่มีนะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมเมตรเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ไปใส่ใน superstructure นะครับทั่วๆไปก็ตั้ง อ่า support อ่าตั้งระยะ grid ก่อนนะครับแล้วตั้งหน่วยให้เรียบร้อยเป็นกิโลกรัมต่อเมตรแล้วก็ตั้งระยะ grid ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นตัวนี้ให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เราเข้ามานะครับใน superstructure นะครับแล้วก็เรามาที่ตรงนี้ก่อนเลย unit นะครับ เช็คก็เป็นกิโลกรัมเป็นเมตรไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะที่ unit นะครับ unit อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ มาใหม่ครับ unit อยู่นี้นะครับ เข้ามานะเป็นกิโลกรัมเป็นเมตรก่อนนะครับ เป็นเมตรและกิโลกรัมตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเคไป จะ set default ไว้ก่อนก็ได้นะฮะ เพื่อครั้งต่อไปมันจะได้เป็นตัว default ตัวนี้ไปนะครับ set default ตัวนี้นะฮะ แล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ถ้า grid ช่วงเดียวผมก็ใช้ สองจุดเจ็ด ไปเลยครับ ถ้า grid หลายช่วงแล้วมันระยะไม่เท่ากันก็ใช้เป็นจุดหนึ่งไปนะครับ นี่ก็โอเคไปก่อนนะครับ วางไปง่ายๆนะฮะ แล้วก็ support นะครับ ใส่เป็น pin support ไปนะครับ แล้วก็ใส่ระยะโชว์หน่อยนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ โอเค แล้วก็กว้างๆหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ นี่ก็จับขึ้นมานะครับ โอเค และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ load นะครับ load ของเราเมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ หนึ่งพัน หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับ โอเค ใส่ load ไปนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับ โอเค และนะครับ กด load โชว์ maximum value ไปเลยนะครับ โชว์ additional value ไปด้วย เอาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง มันเยอะๆไปนะครับ นี่นะครับ มันจะดูเยอะนิดนึง แต่ไม่เป็นไรก็ได้ หนึ่งพันหกร้อย นี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไร จบไป ก็เอามาวางไว้ใน Excel นะครับ ได้ Control Control Print Screen นะครับ แล้วก็ Control V นั่นเองนะครับ แล้วก็มาครอบรูปไปอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็วางไว้ในนี้นะครับ วางไว้ใน Excel ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า กิโลกรัมเมตรนี้ฮะ ก็คิดไปนะครับ ได้โมเมนต์บวกต้องการพื้นที่หน้าตัดของเหล็ก สองจุดแปดศูนย์หก ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ใช้ไป สาม ดี บี สอง นะครับ รับโมเมนต์ลบ เอ้ย รับโมเมนต์บวกตรงกลางคานเป็นเหล็กล่างนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นโมเมนต์ลบ ใช้ เอ เอส min ไปนะครับ จริงๆโมเมนต์ลบในที่เราดูตรงนี้ ไม่มีโมเมนต์ลบเกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่เมื่อเป็น Simple Beam นะครับ เราก็จะใส่นะครับ นี่นะฮะ หนึ่งในสามนะครับ ของโมเมนต์บวกนั่นเองนะครับ แล้วก็ขนาดเหล็กเราก็จะใส่ไม่เกินสาม สามไซส์นะครับ สามเบอร์นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเป็น ดี บี สอง นะครับ เราจะไม่ใส่ ดี บี สอง เป็นเหล็กล่างนะครับ แล้วก็ เหล็กสาม เหล็กสามสิบห้า อย่างเงี้ย เหล็กยี่สิบแปด เป็นเหล็กบนเงี้ยครับ มันเยอะไป ถ้าเป็นเหล็ก สิบสอง กับเหล็กสิบหก ยังพอได้ เหล็กสิบสอง กับเหล็กยี่สิบ ยังพอได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ด้านบนด้านล่างของคานแล้วก็ โมเมนต์บวกกับโมเมนต์ลบของคานนะครับ ก็ไม่ควรจะใส่เกินสามเท่านะครับ หมายถึงว่าต่างกันไม่เกินไม่ควรจะเกินสามเท่านั่นเองนะครับ ก็ เป็น หลักทฤษฎีในการออกแบบคานไปนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาจาก เอ ซี ไอ หรือยังไงนะฮะ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าผมจะใช้ใช้ตัวนี้นะครับในการ ควบคุมนะครับ ปริมาณเหล็กนะครับ โอเค นี่ก็มาเช็คคิดแรงเฉือนนะครับ ใส่แรงเฉือนไปก็ยังน้อยกว่า นี่นะครับ แรงเฉือน ที่เกิดขึ้น ที่ต้านทานแรงเฉือนที่ยอมให้ของคอนกรีตนะครับ ยังเยอะกว่านะครับ แรงเฉือนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เราจะใช้เหล็กหกนะครับ เอส สิบห้า นะครับ ก็จะเพียงพอนะฮะ นี่ครับ หก ไอ้หก เอส สิบห้า ก็ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นี้ไปนะครับ ถ้าระยะ เอส สิบห้า เพียงพอ ถ้าระยะ S เป็น ยี่สิบ ตรงนี้ก็จะไม่ไม่ได้นะครับ จะจะเกินเหล็ก จะเกินค่าพวกนี้ไป แต่ว่าลองใส่ ยี่สิบ ดูนะครับ ใส่ ยี่สิบ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมเขาจะขึ้นเตือนให้เพิ่มขนาดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ อ่า ระยะ S มากขึ้น ระยะ S มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ ก็แต่ว่าเราได้แค่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ ไม่เพียงพอ ก็เป็น สิบห้า ไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ผมก็เพิ่มตรงนี้มาให้นะครับ เพื่อที่จะเห็น การเสริมเหล็กเพิ่มขึ้นใน สาม ดี บี สอง เป็น mid span ตรงนี้นะครับ สอง ดี บี สอง เป็นตรงนี้นะฮะ โอเค ตามนี้ไปนะครับ นี่ของ D ของตัว บี สอง นะครับ เป็นตัว เริ่มต้นนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเราได้ เห็นนะครับ แบบชัดๆก่อนนะครับ ไม่ไม่ไม่มาก ไม่เร็วเกินไปนะครับ โอเค